เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์ก็จะพูดถึงความรักและความรักมันเป็นยังไง เราจะหาคนที่รักเรา เข้าใจเรา ซื่อสัตย์มั่นคงต่อเรา เราจะใช้คำว่าต่อเราหมดเลย <laughs> แล้วเราจะเป็นความรักที่ดีๆให้กับคนอื่นไหม เราจะเป็นความรักดีๆให้กับผู้อื่นหรือเปล่า เราจะเป็นคนรักที่ซื่อสัตย์ ให้กับคนรักของเราไหม เราจะเป็นคนรักที่เข้าใจคนรักของเราไหม แทนที่เราจะใช้คำว่าเราจะหา คนซื่อสัตย์ หาคนเข้าใจ หาคนรู้ใจ หาคนรู้จัก หาคนสารพัด เราเปลี่ยนมาเป็นว่าเราจะเป็นคนรู้ใจเขาไหม เราจะเป็นคนรู้จักเขาไหม เราจะเป็นคนซื่อสัตย์ต่อเขาไหม ลองเปลี่ยนดูนะคะ จากหามาเป็นเราแทน นะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่ง จะยกตัวอย่าง แล้วทีนี้ถ้าวันหนึ่งเราจะต้องมีใคร เรารู้ว่าเราต้องการอะไร เรารู้ว่าเราเป็นคนอย่างไร เรารู้ว่าเราเป็นเช่นไร ถูกไหม พอเรารู้เราปุ๊บ เราก็จะรู้เขา ทีนี้เราจะหาวิธีรู้เขา หรือจะหาคนที่จะมาเป็นคนสุดท้ายของชีวิตเราได้อย่างไร อันนี้พี่ไม่ได้พูดถึงน้องๆ Puppy Love นะคะ เพราะน้องๆที่อยู่ในวัยรุ่นและวัย Puppy Love น้องยังต้องเจอผู้คนอีกมากมายนะคะ อาจจะยังไม่ใช่รักแท้และรักที่จีรังและยั่งยืน แต่รักของน้องอาจจะพัฒนาสานต่อจนเป็นรักของวัยกลางคนวัยหนุ่มสาววัยทำงานและวัยที่ยั่งยืนได้นะคะ วิธีดูง่ายๆเลยนะคะ โดยที่พี่จะยกตัวอย่างจากตัวพี่เองนะคะ พี่ก็มีวิธี ดูคนที่จะ เข้าใจเรา โดยที่ไม่ต้องพูดมาก ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องบอกฉันชอบสีนี้ ฉันชอบกินไอ้นี่ ฉันชอบนู่นชอบนี่ชอบนั่น ดูที่เราอย่างพี่เนี่ยเป็นคนที่อยู่อากาศร้อนไม่ได้นะคะ มันจะเป็นเขาเรียกว่าตั้งแต่เล็กและตั้งแต่เด็กแล้วแหละ ก็คืออากาศร้อนเนี่ยเราจะเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะมากและเยอะมากเปียกเป็นน้ำเลยนะคะ จนถึงขั้นทำให้ร่างกายเราเพลียแล้วก็อ่อนเพลียแล้วก็เป็นลม เป็นมาตั้งแต่ตัวน้อยๆนะคะ ตั้งแต่เรียนประถม เหตุผลที่เรารู้ว่าเราเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็ก เพราะว่าตอนสมัยเราเรียนเนี่ย คุณครูก็จะ พาช้อนเราเคารพธงชาติสมัยพี่เนี่ยนะคะ แล้วก็จะเป็นลมแบบนี้ทุกเช้า ก็จะมีคุณครูที่อุ้มเราเข้าไปที่ห้องพยาบาลนะคะเพราะเราหมดสติ ก็เป็นแบบเนี้ยนานตั้งแต่ป.1 ป.2 ป.3 อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณครูที่ใจดีนะคะก็จะเข้าใจก็จะรู้แหละถ้ายืนนานๆคุณครูจะมายืนข้างหลังแล้วคุณครูบางทีคุณครูก็จะบอกเพื่อนๆให้คอยดูให้คอยรับให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเผื่อพี่ล้มฟาดไปทางข้างหลังหรือข้างหน้าอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วพอดีว่าปีนั้นมีคุณครูคนใหม่เข้ามา เป็นครูสอน ภาษา เข้ามาใหม่ เขาก็เหมือนจะไม่ชอบชะตาหน้าตาเราตั้งแต่แรกใช่ไหมคุณครูคนนี้คุณครูก็จะแบบไม่รู้หรอกว่าเราเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ป.1 ป.2 ใช่ไหมฮะจนป.3 เราก็ยังคงเป็นอยู่ซึ่งมันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่รู้เพียงแค่ว่าเป็นคนที่ร้อนแล้วมันเหงื่อออกเยอะพอเหงื่อออกเยอะมันก็จะเป็นลมนะสมัยนั้นคุณครูก็จะไม่รู้แล้วเราก็จะถูกครูว่าตอนนั้นเป็นเด็กนะป.3 คุณครูบอกว่า กระแดะ ไม่อยากเข้าแถวเคารพธงชาติแล้วก็สำออยแสดงแล้วก็เป็นลม แล้วก็เดือดร้อนให้คนอื่นอุ้มแล้วก็เข้าไปหลบล่มเอาเปรียบเพื่อน นี่คือสิ่งที่คุณครูว่าเด็กป.3 นะคะแล้วก็เราจำได้นะแต่เราก็จำได้ จำความรู้สึกของตัวเองที่ ทำไมครูคนนี้พูดแบบนี้กับเรา นะคะทำไมครูคนนี้พูดแบบนี้กับเรา จนคุณครูท่านอื่นก็บอกว่าอ๋อ เด็กคนนี้เขาเป็นมาตั้งแต่ป.1 เขาเป็นมาตั้งนานแล้วเป็นแบบนี้คุณครูก็เหมือนแบบไม่พยายามเข้าใจเลยไม่พยายามจะฟังไม่พยายามที่จะรับรู้ อะไรอะค่ะรู้แต่ว่าฉันจะคิดแบบเนี้ยฉันจะตัดสินเด็กคนนี้เป็นแบบเนี้ย แค่นั้นเลยแล้วก็เป็นแค่นั้นจริงๆแล้วทุกวันที่เราต้องเรียนวิชาเนี้ย คุณครูก็จะหาวิธีกันแน่ว่าอู้สารพัดเลยนะคะที่ครูจะว่าเด็กป.3 <laughs> จนป.4 ป.5 ก็ยังว่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ช่างเขาเพราะว่าเป็นแค่ครูคนเดียวนะคะที่ไม่ถูกชะตากับเราก็เลยทำให้เข้าใจว่าเรามีทั้งคนรักและคนเกลียดตั้งแต่เด็กนะคะเลยเข้าใจเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็ก จนพอทำงานอ้าวกลับกลายเป็นว่าเพื่อนร่วมงานน่ะพอเขาเห็นเราเหงื่อออกเยอะๆเขาก็จะถามว่าเราทำไมเราเหงื่อออกเยอะจังเลยอ่ะยืนตากแดด5นาทีแต่เหงื่อแบบไหลย้อยปุบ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 แล้วเขาก็จะถามว่าเฮ้ยเข้าร่มก่อนไหมเดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวเพลียนี่คือสิ่งที่เราเจอตอนวัยทำงาน เฮ้ยทุกคนเข้าใจเราอ่ะไม่โอเคความรู้สึกช่วงวัยทำงานเลยจึงเป็นความรู้สึกที่ดีมากแล้วก็รักเพื่อนร่วมงานทุกคนนะคะ จนโตมาเรื่อยๆโตมาเรื่อยๆโตมาเรื่อยๆ ทีนี้ เราก็เริ่มมีคนเข้ามามีคนนึงเข้ามาในชีวิตเราคนนี้เข้าใจเราคนนี้ไม่เข้าใจเราคนนี้คนนั้นคนนู้นคนนั้น เราก็จะเจอแบบนี้มาตลอด บางคนเข้ามาเห็นว่าเรา อยู่กับอากาศร้อนไม่ได้เขาก็จะพยายามไม่พาเราไปอยู่ในที่ร้อน หรือเขารู้ว่ามันจำเป็นที่เราจะต้องอยู่อากาศร้อน สิ่งที่เขาดูแลเราได้คือพัดให้เรา แล้วก็คอยเช็ดเหงื่อให้บ้าง คอยบอกเฮ้ยเช็ดเหงื่อนะ เฮ้ยกินน้ำนะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ประทับใจนะคะ ในหลาย ๆ คนที่เข้ามาดูแลชีวิตเรา แล้วก็เข้าใจเราว่าเราอยู่กับอากาศแบบนี้ไม่ได้นะ แต่เจอคนในอายุที่ 40 กว่า เราก็คิดว่าเราจะหยุดคนเนี้ย เขาเป็นผู้ใหญ่เขาน่าจะเข้าใจเรา แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ พอเราอยู่กับอากาศร้อนแล้วเราเหงื่อ เขาก็จะพูดว่า โอ๊ย แค่อากาศร้อนแค่เนี้ย ก็ยังทนไม่ได้แล้วจะไปทำอะไรได้ อ้าว ซ้ำเติมเราเหมือนครูคนนั้นไม่มีผิดเลย แล้วก็พูดเหมือนที่ครูคนนั้นพูดกับเราทุกอย่างเลย ร้อน สำออย อ่อนแอ แสดง แค่ร้อนก็ยังทนไม่ได้ แล้วจะไปทำอะไรได้ พูดแบบ เออว่ะ ความรู้สึกของเด็กป.3 กลับเข้ามาทันทีณบัดนาว <laughs> นะคะ เนี่ยค่ะ พี่โน้ตเล่ามาทั้งหมดก็เพื่อที่จะบอกว่า การที่เราเนี่ยจะหาใครสักคนหนึ่งนะคะ เราไม่ต้องไปหาคนที่รวยเลี้ยงดูเราได้ หรือปรนเปรอหรือเข้าใจรู้ว่าเราชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไรนะคะ เพราะนั้นมันเรียนรู้กันได้ แต่คนที่จะรู้และเข้าใจเราอย่างเนี้ย อย่างพี่โดนอากาศร้อนไม่ได้ จะหาคนที่รู้และเข้าใจเราอะค่ะ ว่าพอเราอยู่อากาศร้อนไม่ได้ เขาต้องรู้ว่าวิธีอย่าเอาเราไปอยู่อากาศร้อนหรือไม่ต้องต่อว่าเรา เพราะเราอยู่กับอากาศร้อนไม่ได้มาตั้งแต่เด็กไม่ใช่เพิ่งอยู่ไม่ได้ ถูกไหมคะ แต่แค่นั้นเอง แต่ถ้าใครต่อว่าเรา ใครบูลลี่เรา ใครทำให้เราเสียใจ เพราะสิ่งที่เราเป็นมาตั้งแต่เด็ก เราก็เลิกคบสิคะ เราจะทนไปทำไม เห็นไหมคะ แค่นั้นเองค่ะ เราอย่าเลือกเขา แล้วเราก็จะไม่ต้องทุกข์ในวันข้างหน้า ไม่ต้องทนเก็บกดกับเรื่องใดๆ เพราะแค่เรื่องที่เราอยู่กับอากาศร้อนยังไม่ได้ ยังไม่เข้าใจ เรื่องอื่นก็ไม่ต้องพูดถึง นะคะ นี่แหละค่ะ เก็บจากประสบการณ์จริง เล็กๆน้อยๆ แต่สามารถนำไปผสมผสานกับความคิด ผสมผสานกับหลายๆเรื่องที่เราจะเอาไว้กลั่นกรองพิจารณาในการหาใครสักคนที่จะเดินเข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นหลายคู่ที่เขาแต่งงานกัน แล้ววันที่เขาแต่งงานกันเขาร้องไห้ เขาซาบซึ้ง เขาปลื้มปิติ นั่นหมายถึงเขาเจอคนที่ พอฉันอยู่อากาศร้อนเธอก็พัดให้ฉัน เธอยื่นขวดน้ำให้ฉัน นั่นแหละค่ะ คนที่คุณควรอยู่ด้วยแล้วฝากชีวิตเอาไว้ด้วย โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันวาเลนไทน์นะคะ และขอให้เป็นความรักที่สดชื่น และเป็นความรักที่ดีๆ และมีความรักที่ดีๆ เพื่อแผ่ไปให้กับทุกๆคนที่อยู่รอบตัวของเรานะคะ รวมถึงพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอา เพื่อนร่วมโลก เพื่อนร่วมสถาบัน เพื่อนร่วมชีวิต เพื่อนร่วมอุดมการณ์ เพื่อนร่วมงานทุกท่านนะคะ แผ่ความรักของเรา ความสดชื่นของเรา ความหวังดีของเราไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะ และคุณก็จะเป็นคนที่น่ารัก และคุณก็จะเป็นคนที่มีความสุขมากๆเลยนะคะ ขอให้ประสบการณ์ของพี่โน้ตหรือโน้ตในวันนี้นะคะ เป็นประสบการณ์หนึ่งที่มีประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ